แนวทางในการใช้ชีวิตให้ align กับ Higher Self ตัวเองหรือกับ Source นะคะ Atma แล้วกัน Higher Self นี่มันเอาให้มันสอดคล้องตรงนี้หนึ่งเนาะ เอากับ Source เลยนะ ปกติเวลาอาจารย์จะไลฟ์ทีนะเบื้องลึกเบื้องหลัง อาจารย์ก็ต้อง align กับ Source ก่อน แล้วก็อาจารย์ก็ต้องเชื่อมต่อกับทุกๆ Atma เนาะ ที่จะเข้ามาฟังไลฟ์อาจารย์เนี่ย ทุก Atma เลยนะ ไม่ว่าจะฟังวันนี้ ฟังเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ไม่มี time space เนาะอีก10ปีมาเจอก็ได้ ก็ต้องถามเขาก่อนนะ ว่าอยากจะให้สำนึกรู้ของร่างเนี่ยที่อยู่บนโลกเนี่ยของแต่ละคนอ่ะ ให้จดจำอะไรได้บ้าง ฉะนั้นเนี่ยในทุกๆไลฟ์ของอาจารย์มันจะเป็นการ co-create ร่วมกัน มันไม่ได้เป็นงานของอาจารย์คนเดียว ต้องบอกอย่างนี้เลยนะเป็นงาน co-create ร่วมกัน แต่เข้ามาปุ๊บเนี่ยอาจารย์ก็ต้องกระทบกับประสบการณ์ตัวเองขึ้นมาพูด สภาวะธรรมชาติของเราคือสภาวะอะไรกับ Source ค่ะ สภาวะลอยตัว คือเนี่ยคือสภาวะธรรมชาติ เห็นไหมเนี่ยคือสภาวะธรรมชาติ และนี่คือสภาวะปกติ ปกติคือไม่ธรรมชาตินะทุกคน เป็นปกติของมนุษย์ ไม่ใช่เป็นสภาวะธรรมชาติที่ควรจะเป็น แนวทางการใช้ชีวิตให้อะไรกับ Source และดูแลให้ครบค่ะ mind body spirit เนาะ ให้ได้สภาวะเนี่ยคือสภาวะธรรมชาติ get ไหม เห็นไหมตรงกลางคือมี Atma ด้วยดูแล Atma ด้วย ถ้าไม่พร้อมดูแล Atma ก็ไม่เป็นไร เพราะเรื่องนี้อยากจะให้ทำไม่ใช่มาฟังอาจารย์แล้วไปทำตามนะคะ อยากให้ศึกษาทำทุกอย่างด้วยสติด้วยปัญญาของตัวเองค่ะ ใช้วิทยาญาณศึกษาดู เข้าไปดูเลยค่ะ เขาทำอะไรกันเหรอ แล้วถามข้างในตัวเองดูว่า อันนี้เราพร้อมทำหรือไม่ทำแล้วแต่เรานะคะ ทุกจิตวิญญาณต้องตัดสินด้วยตัวเองตามความพร้อม มันจะมี timing ของตัวเองที่ไม่เหมือนกัน เข้าใจไหมคะ ค่อยๆเรียนรู้ไปไม่ต้องรีบร้อนหรอกค่ะ เนี่ย Atma นะคะ ดูแล Atma ของตัวเอง ดูแลเรื่องของร่างกาย เรื่องของ mind เรื่องของ spirit นะ ให้ครบค่ะ แค่เนี้ยชีวิตก็ดีขึ้นละ แค่เนี้ยชีวิตก็ดีขึ้นละ แต่ถ้าเกิดยิงตรงที่ Atma ก่อนนะไอเนี้ยก็จะง่ายขึ้น ลื่นขึ้น เอางี้แล้วกัน ไปเร็วขึ้น ตามความพร้อมนะคะ แล้วทำยังไงอะให้ไม่ให้มันติดติดดับดับอะทำไงให้มันสร้างนิสัยได้เลยเป็นนิสัยของสติอันเนี้ยนิสัยของการมีสนามพลังงานแบบเนี้ย มันต้องใช้กระบวนการ มันจะใช้กระบวนการที่อาจารย์เรียกว่า self mastery ที่อาจารย์พูดรายละเอียดทั้งหมดเลยนะ อยู่ในซีซั่น2นะคะ เอาไปฟังเอาไปฝึกนะคะ ทุกคน ฟังเฉยๆไม่เกิดอาจารย์บอก ฟังไปเลย10รอบ ขนาดว่าจำคำพูดอาจารย์พูดอย่างเงี้ย ก็ไม่เกิดเลยทุกคน เอาไปสอนต่อก็ได้นะ แต่ก็ไม่เกิดนะ ตัวเขาก็ไม่ได้อะไรเงี้ย ตัวเขาได้ก็ต่อเมื่อเขาฝึกจริงอ่ะ เนี่ย แล้ว self mastery ฐานของมันนะทุกคน ก็ต้องมีสติรู้ตัวเห็นตัวเองนะคะ จับเจอสำนึกรู้ที่เข้าไปจับสิ่งต่างๆไอ้ตัวนี้สำคัญอ่ะไอ้ตัวนี้สำคัญ ถ้าเกิดยังหนักยังแน่นอยู่แสดงว่ายังไม่เห็นตัวเองมากพอ ฝึกสมาธิใช่แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยฝึกสติ คนส่วนใหญ่เอาแต่ความสงบในสมาธิ แต่ไม่ได้ฝึกสติการรู้ตัวการเห็นทันสำนึกรู้ตัวเอง ที่เข้าไปจับไว้รับรู้เรื่องต่างๆ พอปล่อยไม่เป็นปุ๊บยังไงดิ่งดาวหนัก จิตไปกับเรื่องนั้นๆ ปล่อยไม่เป็นไอ้ทักษะการปล่อยให้เป็นเนี่ยมันต้องมีสติแล้วก็เจอไอ้ตัวสำนึกรู้ตัวเนี้ยนะคะ เข้าไปดูนะในซีซั่น2นะตอนเรื่อง self awareness แล้วก็ self transcendence อาจารย์มีเสริมเรื่องตรงนี้ให้หน่อยนะคะ